หลอก
เอาใหม่ เอาเลย เอาใหม่เลยไม่ต้องเออ ถ่ายนานแล้ว
หนึ่งสองสามเฮ้ย วันนี้เราจะมาฉลองสิบ subscribe นะคะ โดยการเราจะวิ่งเป็นสุดนู่นแล้วจะวิ่งมาหากล้องภายในเวลา ประมาณยี่สิบวินาที
ไปค่ะ
มาเดี๋ยวเราจะเริ่ม
บ้าปะเนี่ยยี่สิบวิแล้วอ่ะโอ้ยยาก ดูดูค่ะ มันไปไกลมากในตัวเล็กเนี่ยตัวเล็กวิ่งไปแล้ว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  วิ่งทำไมอ่ะเออดูบ้าบอเนาะ อะไรอ่ะ บ้าบอมาก กล้องหน้ามีไหมคะเนี่ย บ้าบอมากอะอยู่ไหนแล้วเอาวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วค่ะวิ่งมาแล้วค่ะเหมือนเหงามากอะ เฮ้ยกล้องวงจรปิดก็มีนะเนี่ยดูดูดูกล้องวงจรปิดแบบ เฮ้ยมาวิ่งมาเล่นข้างบนอาคารเว้ยเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เกือบนาทีหนึ่งอะมันวิ่งอะอะไรก็ไม่รู้อะ มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ วิ่ง
อย่าเพิ่งกดก่อนนะคะ ถ้าชอบใจก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ อย่าลืมกระทืบเลยนะคะ เรา หนีเพื่อนกันมา บ๊ายบาย สุดยอดหนึ่งนาที